ก็คือเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับภาษาท่านาฏยศัพท์นะคะ ภาษาท่านาฏยศัพท์เนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงเกี่ยวกับการที่เวลาเราจะเรียนรำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรำวงมาตรฐาน หรือว่าการรำเบ็ดเตล็ดเนี่ยเราจะต้องรู้แม่ท่าก่อน แม่ท่านั้นหมายถึงว่าภาษาท่านาฏยศัพท์ ก็คือจะมาจากมือ และก็จะมาจากทางอารมณ์ หรือว่าการเลียนแบบธรรมชาตินะคะ หรือการเลียนแบบอารมณ์ของ การแสดงอย่างหนึ่งมิตรอาจจะหยิบยกของโขนตอนหนึ่งมาให้ดูนะคะ อาจจะเป็นโขนตอนจับนางสุพรรณมัจฉานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าการสาธิตท่านาฏยศัพท์เป็นแบบไหนเป็นยังไง ประมาณอยู่ที่ 12 ท่านะคะนักเรียน ซึ่งท่านาฏยศัพท์เนี่ยนักเรียนสามารถดูจากคลิปที่มิตรได้ถ่ายทอดให้กับนักเรียนได้เลย เดี๋ยวมิตรจะสาธิตไปเป็นทีละท่าทีละท่า ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นักเรียนจะต้องต่อท่าจากของมิตรเองนะคะว่าท่าที่มิตรทำเนี่ยคือท่าอะไรนักเรียนต้องพูดตามไปด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งการส่งงานจะส่งได้รูปแบบไหนมิตรจะมีให้2ช่องทางนะคะ ก็สามารถที่จะส่งเป็นคลิปวิดีโอให้กับทางไลน์ของมิตรที่มิตรได้โชว์ขึ้นสไลด์หน้าแรกให้นักเรียนดูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันที่2เปิดเทอมมาเนี่ยเราสามารถที่จะมาสอบในห้องเรียนได้ โดยการสอบเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มก็ได้ หรืออาจจะเป็นเดี่ยวก็ได้นะคะ แล้วแต่ความพึงพอใจของนักเรียนเลยนะคะ แต่ตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรียนในห้องเนี่ยมิตรจะจัดเป็นกลุ่มให้กับนักเรียน แต่บางคนอาจจะบอกว่ามิตรครับมิตรคะหนูเนี่ยอยากจะสอบเป็นรายเดี่ยวโอเคมิตรไม่มีปัญหาคือมิตรได้หมดนะคะ ตรงนี้อ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ แล้วก็ให้ทำตามมิตรนะคะ ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆทำฝึกบ่อยๆ แล้วมันจะเกิดประโยชน์กับตัวเองนะคะอ่ะเรามาดูกันท่าที่1นะคะ จีบคว่ำนะคะ จีบคว่ำมือสองข้างเนี่ยจะหักข้อมือลงเข้าหาลำตัว หรือจะดูด้านข้างจะเป็นในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือจีบคว่ำนะคะ จีบหงาย วงกลาง สอดสร้อยมาลาแปรง จีบปรกข้าง อันนี้คือประเภทที่ทำด้วยมือของท่านาฏยศัพท์นะคะ ต่อไปการใช้อารมณ์ หรือเราหยิบยกโขนตอนหนึ่งมาให้ดูนะคะ ท่าต่อไปเป็นท่ารักตั้งมือโกรธ โกรธมืออีกข้างเราต้องเท้าสะเอว แล้วก็ท่าโกรธเราจะมีให้เลือกได้2ท่านะคะ มือจะแตะตรงโหนกแก้ม แล้วก็ใช้ท่าทางลักษณะสีหน้าเนี่ยกระชากลงไปอย่างนี้นะคะ อันนี้คือท่าโกรธนะคะ ต่อไปโกรธอีกท่าหนึ่งมือข้างเท้าสะเอวเสมอไปนะคะ จะไม่อยู่นิ่งๆ ชี้และก็กวาดเข้าหาลำตัวนะคะ อันนี้คือท่าโกรธให้ดูอีกครั้งหนึ่งอันนี้โกรธนะคะ โกรธจะมี2ท่าให้นักเรียนได้เลือก ต่อไปโอดครวญ โอดครวญก็คือหมายถึงว่าโศกเศร้าเสียใจ ให้นักเรียนเท้าสะเอว แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะคะ ป้องมาตรงที่หัวตาด้านใดด้านหนึ่ง แต่ให้ดูจากลักษณะของมิตรนะคะ เราจะเอียงไปทางด้านขวา อันนี้นะคะ แตะหัวตาหนึ่ง แตะหัวตาซ้าย แตะหัวตาขวากลับไปทั้ง3จังหวะนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าท่าโอดครวญหรือว่าโศกเศร้าเสียใจ ต่อไปท่าปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธมือยังคงเดิมเท้าเซลเหมือนเดิม จีบข้างลำตัว แล้วจีบคว่ำเสร็จปุ๊บปล่อยจีบออกข้างลำตัว ปล่อยจีบออก หันมือไปมองหันหน้าเนี่ยไปมองมือนิดนึง แล้วก็ตวัดมือขึ้น แล้วก็หันหน้าไปข้างนึง สายมือนิดเดียว อันนี้คือท่าปฏิเสธ ต่อไป ท่าจรลีจรลีก็หมายถึงว่าไปนะคะ ไปเนี่ยเราจะมีทั้งมือเดี่ยวและก็มือคู่ จรลีให้ตั้งมือจีบหักข้อมือเข้าหาลำตัวนะคะ แล้วก็จีบม้วนจีบออกเป็นตั้งวง อันนี้เป็นมือเดี่ยว ส่วนมือคู่ อันนี้เราจะใช้กับการรำโขนซึ่งส่วนใหญ่นะคะ เป็นการจีบคู่กัน อันนี้เขาเรียกว่าท่าจรลี จีบเสร็จปุ๊บม้วนเข้าหาลำตัว แล้วก็คลายจีบออกนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าท่าจรลี ซึ่งจะมี2แบบด้วยกัน แต่นักเรียนต้องทำทั้งคู่ ท่าอีกท่าหนึ่งต่อไปนะคะ ก็จะเป็นท่าดีใจนะคะ เวลาตัวนางเนี่ยดีใจที่ได้พูดคุยเจรจากับโขนปุ๊บเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่าดีใจ ก็เลยได้ท่าทางแสดงอารมณ์ขึ้นมาเป็นแบบนี้ จีบตรงหน้าอกนะคะ เสร็จปุ๊บจีบเข้ามาและคว่ำเข้ามา แล้วก็เข้ามาตรงริมฝีปาก อันนี้เขาเรียกว่าท่าดีใจ หรืออาจจะยืนอีกลักษณะหนึ่งเป็นเท้าอย่างนี้ก็ได้ นี่คือลักษณะของตัวนาง หรือจีบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นท่าดีใจ ต่อไปอาย อายนะคะ ถึงเวลาที่นางเนี่ยได้เขินอายกับ ลิงนะคะ หรือหนุมานนั่นเองที่เราเรียก เราก็ลักษณะสีหน้าเป็นแบบนี้นะคะ อายใช้สายตาเนี่ยหลบลงไป แล้วก็อายหลบลงไปแบบนี้ นี่คือการปฏิบัติท่าทางนาฏยศัพท์ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจขอ add ไลน์ ID จากของมิตรมาได้เลย และก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะ แล้วก็ ให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกทำให้เกิดประโยชน์อยู่บ้านนะคะ เราจะได้ฝึกทำแล้วก็ทบทวนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ บทเรียนเกี่ยวกับภาษานาฏยศัพท์ก็จะมีเพียงแค่นี้ค่ะ ติดต่อ EP ต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ